โอ้ย ดีใจนำพี่น้องเด้อค่ะ ดีใจนำพี่น้องเด้อ เป็นจั่งใด แอดฝันแม่นบ่พี่น้อง เป็นจั่งใดบัดนี้ แอดบอกแล้วว่าฝันก่อนสิแจ้งว่าสิแม่น ออก 46 อีหลีพี่น้อง สุดยอดเลย ผู้ใดถืกนำแอดแน่นอ เป็นแนวทางเป็นจั่งใดบัดนี้ แอดเว้าแล้วเว้าอีกอยู่หมดมื้อ 64 46 54 64 น่ะพี่น้อง ออก 46 พี่น้อง เป็นจั่งใด ถืกบ่พี่น้อง ถืกบ่ ขอเสียงแหน่ ฝากแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหน่อยเด้อพี่น้องค่ะ นั่นเป็นจั่งใด เข้าเป้าอีกบ่บัดนี้ แอดฝันแม่นบ่บัดนี้ 46 <laughs> ดีใจนำเด้อพี่น้อง แอดดีใจนำทุกผู้ทุกคนเด้อ ขอเสียงแหน่ ผู้ใดได้แหน่ ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้แอดนะเด้อ ฝากแชร์ให้แอด แล้วแอดก็สิดีใจดอก เพราะจะหาแนวทางมาลง คือจั่งหวยใหญ่ล่ะ จัดไปโลดที่แอดบอกนะคะเพื่อนๆ หวยลาวเข้าเป้าเลยพี่น้อง เต็มๆ แอดฝันแม่นอีหลีพี่น้องเอ้ย ฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยเด้อ ฝากแชร์ให้กำลังใจแอดนะเด้อพี่น้อง ดีใจนำนะจ้า ฝากแชร์ให้แอดด้วยเด้อ เป็นกำลังใจให้แอดแหน่ แอดก็ดีใจแล้วล่ะ แอดจะได้หาแนวทางมาลงให้พี่น้องค่ะ